สวัสดีครับ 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 สวัสดีพี่ๆที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผม Bom-Ford อีกแล้วนะครับพี่ๆ หากใครที่กำลังมีแผนที่จะซื้อรถ Ford นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger หรือ Ford Everest นะครับ แวะเข้ามาชมเพจ Bom-Ford ก่อนได้นะครับ ผมจะมีการไลฟ์แบบนี้ให้พี่ๆดูนะครับผม แล้วก็มีการทำคลิปวิดีโอกับพี่ๆได้ดูทุกๆท่านนะครับว่า ใครที่กำลังจะซื้อรถ Ford เนี่ยมีแนวทางการตกแต่งแบบไหนบ้างนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีไอเดียในการตกแต่งก็สามารถแวะเข้ามาดูที่เพจ Bom-Ford ได้นะครับพี่ๆ หรือถ้าเกิดใครอยากจะ ซื้อรถ Ford ในเร็วๆนี้ ไม่ว่าจะเป็นเดือนมกราหรือเดือนกุมภาที่จะถึงนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาใน inbox นะครับ เพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ว่าเดือนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ ทุกโปรทุกรุ่นบอกเลยว่าโดนใจอย่างแน่นอนนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกคนนะครับผมไปรับชมแนวทางการตกแต่งนะครับ บอกเลยว่ารถ Ford นะครับ ไม่ใช่ออกไปเป็นรถป้ายแดงแบบเป็นรถปกติทั่วไปได้พี่ ถ้าออกจากศูนย์ที่ Ford เกษตรนวมินทร์นะครับ ต้องแต่งหล่อทุกคันนะ ผมบอกไว้ก่อนและที่สำคัญเลย หากใครไม่มีไอเดียมารับชมคลิปนี้ มารับชมไลฟ์นี้ด่วนเลยนะครับพี่ๆ มา เดี๋ยวกลับกล้องนิดนึงนะ นี่ครับ ณ ตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ที่โรงตกแต่งเนาะที่ Ford พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ของเรานะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยรถแน่นมากเลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างงานตกแต่งนะครับพี่ว่าออก Ford ที่เกษตรนวมินทร์ของเราเนี่ยมีดียังไงบ้างนะอ่ะเริ่มต้นคันนี้เลยขึ้นล้อแม็กยางแล้วลักษณะของตัวรถมันจะเป็นยังไง ดูคันนี้เป็นตัวอย่าง นี่เห็นไหม ดูคันนี้เป็นตัวอย่างนะอ่าอย่างสวยเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวไทเทเนียมนะพี่ๆเป็นตัวไทเทเนียมขับสี่นะครับผมตัวล้อแม็กยางนะครับผมก็คันนี้ลูกค้าเนี่ยขอเลือกใส่เป็นล้อแม็ก Flow Forming นะ เป็นนวัตกรรม Flow Forming นะครับพี่ๆนะเป็นการ อ่ารีดในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพที่เบามากกว่าเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นก้าน วาย เห็นไหมมันจะเป็นก้าน วาย สีดำ gloss black สวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวยางนะครับผมก็คือใส่เป็นยางของอ่า Toyota Open Country นะพี่ๆเป็นยาง All Terrain นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยใส่ชุดโหลดด้วยนะนี่ด้านในมันจะมีชุดโหลดอยู่ใช่ไหมครับ ตัวชุดโหลดเนี่ยก็คือจะเป็นของ Pro Fender นะครับผมตัวชุดโหลดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยครับผมมันจะมี มันจะมีตัวปีกนกเห็นไหมครับปีกนกสลับตัวเซตโหลดนะพี่ๆเป็นปีกนกสลับตัวเซตโหลดแล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะมีโช้คนะครับผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะจะมีโช้คสลับเซตเซตโหลดนะครับพี่ๆตัวโช้คเราก็มีให้เลือกเยอะนะครับพี่ๆทั้ง ขนาด สองจุดศูนย์ นะครับผม monotube แล้วก็ สองจุดห้า โอ อี เอ็ม นะพี่นี่ ด้านหลังอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะพี่ๆแต่ว่าตัวนี้ใส่ในส่วนของตัวชุดโหลดเข้าไปด้วยนะครับบอกเลยว่าล้อแม็กของเราเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่ๆแต่ถ้าเกิดใครยังยัง ตัดสินใจไม่ได้นะว่าว่าอยากใส่ลายไหน สามารถเข้ามาดูที่นี่ได้นะครับ เห็นไหมเรามีให้เลือกเยอะนะพี่ๆอย่างคันเนี้ย อ่าขออภัยครับอย่างลายแม็กเนี่ยเรามีให้เลือกเยอะเลยนี่ของเดนโซนะของแบรนด์บ้านเรานั่นเองนะครับผมของเดนโซนะพี่แล้วก็จะมีแม็กที่เป็นออฟเซ็ตนะครับผมสำหรับกลุ่มรถกระบะรถเอเวอเรสที่ทำออฟโรดนะพี่ๆนะนี่เห็นไหมครับมีทั้งออฟลึกมีทั้งออฟศูนย์นะครับผมอยากได้ออฟแบบไหนก็สามารถบอกได้นะพี่เนี่ยครับผมตัวล้อแม็กก็มีทั้งงาน forged มีทั้งงาน flow forming นะครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่ๆอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมอีกสักเล็กน้อย แล้วกันนะครับนี่อย่าง Stormtrak เห็นไหม นี่อ่ะ Stormtrak คันนี้ก็สวย นะครับนะแล้วก็กระบะ คันนี้ก็ สวยงามเนี่ยพี่ๆคันนี้ก็ใส่เป็นชุดเหล็ก Outlander ทั้งคันเลย นะครับผมนี่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยอ่า Ford Ranger เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะมาแรงนะพี่ๆนะตัวสปอร์ตเห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นสปอร์ตนะพี่ๆอ่าราคาก็ไม่ได้สูงมากนะพี่ๆเก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันบาทนะครับผมใส่ชุดเหล็กรอบคันนะพี่ๆแล้วก็คันนี้ระบบช่วงล่างสุดจริงของจริงพี่ๆนี่ครับระบบช่วงล่างเห็นไหมครับช่วงล่างตอนนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยขอใส่เป็น อ่า Profender สองจุดห้า โอ อี เอ็ม นะพี่ๆเห็นไหม อย่างสวยเลยนะแต่ว่าใส่เป็นแต่เป็นเซ็ตยกสูงนะครับผมไม่ได้เป็นเซ็ตโหลดนะครับนี่ใส่เป็นเซ็ตยกสูงแบบนี้นะครับผมเห็นไหมอย่างสวยเลยนะครับผมด้านบนเนี่ยก็คือจะประกอบไปด้วยตัวปีกนกสลับเซ็ตยกสูงนะครับพี่ๆแล้วก็ตัวกระบอกโช้คเนี่ยจะเป็นกระบอกโช้คขนาดอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับแล้วก็จะมีลูกหมากกันโคลงด้วยนะครับผมแล้วก็ตัว sub tank เราสามารถใส่ sub tank ได้นะพี่ๆนะอ่าเห็นไหมสวยงามเนาะ สวยงามมากเลยนะครับพี่ๆนี่เอ้ย อ่า โอเคไม่มีอะไรครับพี่ๆ <laughs> เมื่อกี้แอบตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาอยู่ข้างหลังไม่มีอะไรครับ ก็ตัวล้อแม็กยางนะครับพี่ๆตัวล้อแม็กยางนะครับผมตัวนี้เนี่ยลูกค้าก็ขออัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นล้อแม็กยางขนาดอยู่ที่ขอบ ยี่สิบ นิ้วเนาะซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ารุ่นสปอร์ตเดิมๆเนี่ยตัวล้อแม็กเนี่ยเขาจะให้มันอยู่ที่ขอบ สิบแปด นิ้วนะพี่ๆขอบ สิบแปด มันประมาณไหนก็คือจะเป็นประมาณนี้ อ่าอย่างตัวนี้เนี่ยคือจะเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะพี่ๆแล้วก็ใส่เป็นยางซูแม็กเนาะแต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าขอเลือกใส่ยาง ยี่สิบ เลยนะครับผมอ่ะขออภัยครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เลยนะครับแล้วก็ใส่ยางเนี่ยก็คือแก้มใหญ่ๆหนาๆแบบนี้เลยนะพี่เป็นยาง สามสิบห้า เนาะเป็นยาง สามสิบห้า ยาง สามสิบห้า ก็คือเป็นยาง mud terrain นั่นเองนะครับคือเป็นยางเอาไว้เน้นลุยเห็นไหมครับพี่ร่องเนี่ยคือแบบใหญ่ๆเบิ่มอย่างนี้เลยนะครับผมเหมาะสำหรับการลุยโดยเฉพาะเลยนะครับพี่ๆแล้วก็ด้านข้างตัวรถเนี่ยคือใส่เป็นตัวบันไดเหล็กของแบรนด์แฮมเมอร์เนาะแล้วก็มีด้านบนก็คือจะเป็น rack หลังคา solar roof นะพี่ๆตัวนี้ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมสบายๆเลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยก็คือจะใส่ เป็นชุด roll bar ของแบรนด์แฮมเมอร์ด้วยนะ นี่เป็น roll bar สั้นนะพี่ๆ อย่างสวยเลยนะ roll bar สั้นก็เป็นอีกหนึ่ง roll bar ที่ต้องบอกว่าดีไซน์สวยงามนะพี่ๆ ใครที่ไม่ชอบ roll bar ยาวนะครับ เรามี roll bar สั้นแบบนี้ให้ด้วยนะครับพี่ๆ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมลองสอบถามเข้ามากันได้นะพี่ๆ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าชุดแต่งแต่ละแบบของเราเนี่ยครับผมบางบางชิ้นเราแถมให้ได้ บางชิ้นลูกค้าต้องซื้อเพิ่มเติมเองนะครับผมต้องดูที่งบประมาณของลูกค้าเป็นหลักนะครับผมลูกค้ามีงบประมาณเท่าไหร่ อยากแต่งประมาณไหนสามารถปรึกษาผมได้นะครับพี่ๆนี่บอกเลยว่าออกจาก Ford เกษตรนวมินทร์ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนหล่อทุกคันนะพี่ๆเห็นไหมอย่างคันนี้จะเป็นดีไซน์ที่เป็นคุมโทนสีดำเลย แต่ว่าคันนี้เนี่ยจะออกแนวเป็นสีดำแดงเห็นไหมครับอ่าดำแดงเห็นไหมครับทางที่เป็นรุ่นสปอร์ตเหมือนกันนะเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบนี้แล้วกันเนี่ยเป็นรุ่นสปอร์ตเหมือนกันเลยเห็นไหมครับตัวสปอร์ตเหมือนกันเลย แต่ว่าตรงนี้จะเป็นออกแนวสีโทนดำตัวนี้จะออกเป็นโทนดำแดงนะครับสวยคนละแบบนะพี่ๆขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของลูกค้านะครับเห็นไหมครับตัว สิ่งที่มันต่างกันเลยคือตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า Ford นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าอ่า Landon One เห็นไหมแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวชุดเหล็กตัวล้อแม็กเห็นไหมครับผมล้อแม็กก็คนละลายกันนะแต่ว่าเป็นขอบยี่สิบเหมือนกันนะครับผมใส่ยาง mud terrain เหมือนกันเห็นไหมฮะสวยงามนะครับพี่ๆแล้วก็คันนี้เนี่ยมีติดด้านข้างนะครับผมก็คือไม่มีบันไดไม่มีบันไดเหล็กนะแต่ว่าใส่เป็นชุดกันชนด้านข้างนะครับผมของแบรนด์วิกเตอร์นะครับตรงนี้ก็มันจะช่วยคุณสมบัติก็คือเวลาที่เราเลี้ยวเข้าซอยแคบๆแล้วเรามองไม่เห็นนะพี่ๆเวลาที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเราเข้าซอยแคบๆใช่ไหมครับแล้วเราจะต้องจำเป็นต้องเลี้ยวจริงๆอ่ะเราจะกังวลใช่ไหมว่าเอ้ยมันจะโดนประตูหรือเปล่ามันจะโดนอะไรด้านข้างหรือเปล่าตรงนี้บอกเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะพี่เพราะว่าเรามีตัวกาบข้างเนี่ยคอยป้องกันให้อยู่แล้วนะนี่ตัวล้อแม็กก็สวยนะพี่ๆเห็นไหมครับตัวล้อแม็กก็คือเป็นขอบยี่สิบนะลายดาวสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับสเต็ปยกสูงเหมือนกันนะพี่ๆคันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยสเต็ปยกสูงเหมือนกันนะครับผมสวยงามมากเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชม อีกหนึ่งงานตัวอย่างแล้วกันต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยจี๊ดจ๊าดโดนใจแน่นอนเพราะว่าผมเนี่ยได้ส่งมอบให้กับ เอฟ ซี ภาคใต้ไปแล้วหนึ่งคันนะตอนนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งคันแล้วนะพี่ๆอ่าบอกเลยว่าลูกค้าถูกใจนะเข้ามาดูปุ๊บเอ้ยน้องบอมทำได้ด้วยเหรออ้าวทำได้ดิครับถูกใจแน่นอนนะอย่างคันนี้สเต็ปสีเขียวมาอีกแล้วนะครับนี่มาอีกแล้วนะครับผมอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า เหลือเหลือบิวอีกหลายอย่างพอสมควรเลยนะเขาแต่ว่าหลายๆอย่างก็ถือว่าใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมครับทำสีเขียวนะกระจังหน้าสีเขียวตัว ชุดคิ้วล้อสีเขียวสติกเกอร์สีเขียวรอบคันนะพี่พี่อ่ามันมีอยู่คันหนึ่งที่ทำเสร็จแล้วนะผมส่งมอบให้กับลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะพี่พี่ใครที่อยากดูแบบคันเต็มคันนั้นไปก่อนนะพี่พี่ในรูปในเพจมีนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเหลือแค่ลงล้อแม็กยางนะเหลือล้อลงล้อแม็กยางแล้วก็เก็บรายละเอียดรอบคันนะพี่พี่บอกเลยว่าคันนี้ออกมาแล้วดูสวยดูหล่อแน่นอนเอาไว้เป็นว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าคันนี้เนี่ยตกแต่งอะไรกันไปบ้างในภายหลังเนาะบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนโดนใจแน่นอนนะพี่ๆแต่ถ้าเกิดใครอดใจรอไม่ไหว ดูรูปในเพจที่ผมเคยส่งมากับลูกค้าไปก่อนได้พี่คันนั้นก็จัดเต็มเหมือนกับคันนี้เลยนะครับผมสวยงามเหมือนกันเนาะอ่ะ เห็นไหมครับนี่ด้านหลัง bumper เห็นไหมครับมันจะมี Ford มี bumper คำว่า Ranger อยู่ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะพี่พี่ถ้าชอบถ้าชอบสีเขียว แบบคันนี้เนี่ยถ้าชอบสีเขียวแบบคันนี้สามารถทำสีเขียวได้นะพี่พี่แต่ถ้าเกิดชอบแบบเป็นสีแดงนะครับเราก็สามารถทำได้หากใครไม่มีไอเดียใครชอบสีไหนบอกผมได้นะพี่ผม Photoshop ให้เลยนะครับพี่พี่ผมจะเป็นคนออกแบบให้กับลูกค้าเองทั้งหมด นะครับ อ่า ผมจะเป็นคนออกแบบให้กับลูกค้าเองทั้งหมดเลยนะพี่ๆนะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งคันคันนี้ก็กำลัง เตรียมที่จะสไลด์นะครับผมเตรียมสไลด์ไปตกแต่งเพิ่มเติมนะพี่แต่บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเดือดแน่นอนนะพี่เป็น ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส นะพี่พี่ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทก็จริงนะพี่แต่บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยแต่งออกมาเดือดแน่นอนนะรอติดตามรับชมได้เลยนะพี่บอกเลยว่าคันนี้เดือดแน่นอน นะครับผมนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูเอเวอเรสต์อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนี่พาดูเอเวอเรสต์สักนิดหนึ่งแล้วกันอ่ะจัดไปวัยรุ่นสุรต่านนะครับนี่อย่างคันนี้นะครับผมจะเป็นรุ่น Ford Everest ตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแต่งสุดจริงนะ wrap สติกเกอร์สีเทาดำนะพี่ๆอย่างสวยเลยนะครับ wrap สติกเกอร์สีเทาดำรอบคันนะครับผมอ่ะขออภัยครับ wrap สติกเกอร์สีเทาแลมโบอ่าหมดแต่ดูรถสีเทาดำครับ <laughs> แก้ข่าวแก้แก้นิดนึงนะพี่ๆ wrap สติกเกอร์สีเทาแลมโบนะครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยแต่งรอบคันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งของแบรนด์วิกเตอร์นะครับผมกระจังหน้าของ Random One นะครับผมตัวล้อแม็กยางนะครับผมเป็นล้อแม็ก Flow Forming นะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นยาง Toyota Open Country และที่สำคัญเลยครับคันนี้เนี่ยติดปั๊มเบรก Panamera นะครับเป็นปั๊ม custom นะครับตัวจานเนี่ยเป็นแบบ high carbon ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับพี่ๆด้านหน้าเนี่ยจะให้ขนาดอยู่ที่หก pot นะครับผมใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นปั๊มเบรกสี่ pot นะพี่ๆแล้วก็มีปั๊มไฟฟ้าแยกมาให้ด้วยแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเหมือนรถ sport car เลยนะพี่ๆเหมือนรถซูเปอร์คาร์เลยนะครับอย่างสวยเลยนะพี่ๆเห็นไหมครับรายละเอียดคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับผมใครที่อยากทราบราคานะครับผมก็สามารถสอบถามได้นะพี่ๆแต่ว่าใบ้ให้นิดนึงนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะพี่ๆเลขสามต้องมีนะครับพี่ๆราคาเนี่ยเลขสามต้องมีนะครับพี่ไม่ใช่ สามหมื่น แน่นอนนะพี่ๆนะ <laughs> เออเลขสามเลขห้าเนี่ยต้องมีแน่นอนนะพี่ๆก็ใครที่สนใจแบบนี้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ อ่ะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่ๆวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ พามาดูนานสักเท่าไหร่นะพี่แต่ว่า ก็พามาดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ หวังว่าพี่ๆทุกคนอาจจะชื่นชอบนะครับผมก็ยังไงใครที่สนใจรถ Ford นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger หรือ Ford Everest นะครับผมให้นึกถึง Bom-Ford ไว้นะครับผมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าผมบริการเต็มที่นะพี่ๆมีส่งมอบให้กับลูกค้าฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับผมบริการส่งมอบให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็อยากแต่งแบบไหนชอบแบบไหน มีงบเท่าไหร่มาปรึกษากันได้ครับ อยากดาวน์เท่าไหร่อยากแต่งใช้งบเท่าไหร่ปรึกษากันได้ครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันนี้ผม Bom-Ford ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย